อ่ะโอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วที่อาจารย์สั่งให้ทดลองสร้าง table ทั้งหก table นี้นะครับ ก็คือ table Customer Employee Order Person Product แล้วก็ Supplier นะครับ วันนี้เราจะมาใช้คำสั่ง Insert ครับคำสั่ง insert คือคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลลงในฐานข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลลงในฐานข้อมูล การทำงานทำยังไงนะครับ จากตรงนี้นะฮะเราเลือกฐานข้อมูลก่อนนะครับ คือ บี คอม เนาะแล้วก็เลือกไปที่ Customer ครับอ่าพอไปที่ Customer ปุ๊บนะฮะที่แท็บด้านบนนะครับ คุณจะเห็นแท็บ Insert อยู่เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยครับนะฮะพอเห็นแท็บ Insert ปุ๊บนะครับนะตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะตรงช่อง value ตรงนี้ครับ เราก็เริ่มกรอกข้อมูลเข้าไปถนนป่าแดดแต่เมืองเป็นเบอร์ลินนะฮะประเทศเยอรมันนะนะครับพอมา record ที่สองนี่ครับเราก็กรอกลงมาครับ นะครับอาจารย์ทดลองให้ดูสองอันนะครับ เสร็จแล้วครับ จริงๆเราก็กด go ได้เลยนะครับปึ๊บ นะฮะ อ่าทีนี้สอง record ที่เรา insert เข้าไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเข้าไปสู่ table customer แล้วเราลองมาดูครับว่าข้อมูลเข้าไปไหมลองไปที่ customer ครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะพอคลิกที่ customer ปุ๊บก็จะมีข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้โผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมา ทีนี้ครับ งานครั้งที่หนึ่งอาจารย์ได้แค่ create เฉยๆเนาะนะครับทีนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คุณก็ทำแบบฝึกหัดตามนี้เลยนะฮะกรอกเข้าไป table ละห้า record นะครับ table ละห้า record นะฮะ ทุก table กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยทุกอันนะครับ ทุก table นะฮะ มันก็จะมีไล่เป็นแบบฝึกหัดอยู่นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ที่ จนมาถึงแบบเนี่ยครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งจนถึงแบบฝึกหัดที่ ห้านะฮะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ อ่าจนถึงหน้านี้ครับ หน้าที่ แบบฝึกหัดที่ห้าหน้าที่ยี่สิบเก้านะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะฮะ เวลาส่งส่งยังไงนะครับเวลาส่งส่งยังไงก็ แคปหน้าที่มีข้อมูลอย่าง table นี้มีสอง record ใช่ไหมฮะแต่ในแบบฝึกหัดในหนังสือมันมีห้า record เนาะก็ print screen หน้านี้นะครับไปใส่ Word นะ table ที่สองก็เหมือนกัน กดมาตรงนี้ปุ๊บ employee ยังไม่มีข้อมูลเลยเห็นไหมครับพอเราไปที่แท็บ Insert แล้วเราก็กด Insert ข้อมูลเข้ามานะครับทั้งหก table ต้องมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับต้องมีข้อมูลอยู่ที่นั้น นี่เป็นงานครั้งที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อันเก่าแค่สร้างมันไม่ไม่เห็นอะไรเนาะ สร้างแล้วก็เอาข้อมูลใส่มาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะได้ใช้ตลอดนะครับ สร้างไว้เลยแล้วลองหัดใส่ หัดใช้ด้วยตัวเองมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไป แก้งาน นะฮะ แก้งานใน Classroom นะครับ ก็คือสรุปงานให้ฟังอีกทีนึงนะฮะ สร้าง table หก table นี้ และเอาข้อมูลตามหนังสือกรอกลงไปให้เรียบร้อยนะครับ กรอกลงไปให้เรียบร้อยเนาะ เป็นงานครั้งที่หนึ่งนะครับ วันนี้ สำหรับครั้งนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะครับ